สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบิ๊กโจ๊กได้มรดกพ่อตาเกือบพันล้านมีเงินราชการลับควักส่วนตัวทำคดีด้วยความคืบหน้ากรณีบิ๊กโจ๊กล่าสุดที่สโมสรตำรวจพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผบ.ตร.กล่าวถึงเส้นทางการเงินที่มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นั้นส่วนใหญ่เป็นของตนและเงินราชการลับจากผบ.ตร.ส่วนเหตุผลที่ต้องใช้เงินจำนวนมากขนาดนี้เป็นเพราะในการทำภารกิจต่างๆใช้เงินเยอะแต่เงินที่ได้มานั้นไม่เพียงพอตนจึงต้องใช้เงินส่วนตัวเพื่อใช้ทำภารกิจต่างๆถ้าไม่ทำแบบนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะนำเงินจากไหนมาให้ตนทั้งนี้ตนได้ชี้แจงกับปปช.ไว้ทั้งหมดแล้วรวมถึงเฮียแตมซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพและนับถือเหมือนญาติสนิทก็เคยเข้าชี้แจงต่อปปช.เช่นกันโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยืนยันว่าตนไม่ทำเรื่องอย่างพนันออนไลน์อย่างแน่นอนเพราะแค่เงินมรดกที่ได้จากพ่อตาซึ่งเสียชีวิตและแม่ยายซึ่งเป็นผู้จัดการมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งก็มีมรดกนับพันล้านแล้วด้านเรื่องการเช่าบ้านของเฮียแตมทั้ง5หลังในซอยวิภาวดี60เฮียแตมเคยเข้าชี้แจงต่อปปช.และตนก็เคยชี้แจงเช่นกันทั้งนี้จากบ้านทั้ง5หลังที่ตนได้เช่าอยู่นั้นตนใช้อยู่2หลังและ1เป็นของพ่อของตนที่เคยอาศัยอยู่ส่วนที่เหลือใช้เก็บของและให้ลูกน้องของตนไว้พักขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ